สิ่งนี้ค่ะทำให้บุตรฟื้นตัวจากการที่ถูกมิจฉาชีพโกงเงินไป สาม ล้านได้ภายใน สาม วันนะคะ บุตรก็อยากจะแชร์กับทุกคนสำหรับใครที่ยังไม่ได้ไปอ่านโพสต์ของบุตรหรือฟังวิดีโอไปฟังนะคะ เพื่อที่ท่านจะได้ไม่โดนเนาะหลักๆก็คือบุตรโดน call center นะคะนะคะแล้วสุดท้ายเราก็คือโดนไปประมาณเกือบ สาม ล้าน ซึ่งเขาใช้จิตวิทยาค่ะ เราไปอ่านจะได้รู้นะคะ ซึ่งวิธีการที่ทำให้บุตรเนี่ยหาย แล้วแบบอารมณ์ดี move on ได้อย่างรวดเร็วเลยนะคะ ก็คือการที่เรารู้ว่าทุกอย่างที่เกิดขึ้นเนี่ยค่ะ เพื่อให้เราเติบโต ฉะนั้นทุกครั้งที่มีปัญหาเนี่ย คือมันเป็นบทเรียนให้เรานะคะ เขากำลังส่งสัญญาณมาบอกอะไรเราบางอย่างนะคะ ให้เราปรับตัวนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยเรื่องนี้สอนให้บุตรรู้ว่าตัวบุตรเองเนี่ยค่ะ เป็นคนที่มีเงิน เป็นคนที่หาเงินง่าย แต่บุตรอ่ะไม่เคยจัดการเงิน ไม่เคยใส่ใจเงินเลยนะคะ ก็เลยเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นค่ะ หลังจากนี้บุตรก็เลยเรียนรู้และจัดการนะคะ เพื่อรอรับที่มากกว่าเดิมค่ะ และสำหรับเพื่อนๆที่ไม่สามารถปรับ ปรับอารมณ์ของตัวเองได้เนาะ บุตรก็มีวิธีการให้ทุกคนไปฝึกกันนะคะ อย่างแรกบุตรอยากให้ทุกคนได้รู้ว่า ความสุขเนี่ยค่ะ ถ้าเรายิ่งรับรู้เขาจะยิ่งเพิ่มพูน อย่างที่สองค่ะ ทุกปัญหาที่เกิดขึ้นมีทางแก้ไขเสมอ ก็ทำให้เราเติบโต สองสิ่งนี้นะคะ บุตรก็เรียนรู้จากครูก้อแล้วก็โค้ชชาร์ปนะคะ ซึ่งก็เรียนรู้จากโค้ชที่สำเร็จระดับโลกอีกเหมือนกันนะคะ สามค่ะ ทุกความคิดนะคะ จะบ่มเป็นความเชื่อ เมื่อไหร่ที่เราคิดถึงสิ่งใดบ่อยๆนะคะ จะทำให้เราเชื่อเป็นแบบนั้น และความเชื่อส่งผลต่ออนาคตค่ะ วิธีการค่ะทุกคนที่มัน work สำหรับบุตรมากๆเลยนะคะ ก็คือบุตรก็จะเขียนออกมานะคะ เขียนออกมาว่าเหตุการณ์นั้นน่ะมันเกิดอะไรขึ้น เขียนอย่างละเอียดเลยนะคะ โดยที่อยู่กับความเป็นจริง ไม่ต้องวิเคราะห์ ไม่ต้องใดๆทั้งสิ้น ตัวอย่างเช่น ขณะเวลาเที่ยงมีโทรศัพท์เข้ามา ได้ยินแล้วฉันรู้สึกตกใจมาก หัวใจฉันเต้น อย่างนี้นะคะ เขียนออกมาแบบนี้นะคะ แล้วอ่านข้อความนั้นอย่างตั้งใจค่ะ การที่เรารับรู้ถึงความรู้สึกเราที่แท้จริงเนี่ยนะคะ ก็จะทำให้เราเนี่ยค่อยๆคคลายแล้วก็ปลดล็อกนะคะ หลายคนที่ติดปัญหาในชีวิตอยู่ไม่สามารถมุ่งไปข้างหน้าได้ เพราะเราไม่เคลียร์กับตรงนี้ แล้วไม่รู้ว่าสภาวะที่แท้จริงของตัวเองเนี่ยมันอยู่ตรงไหนและเป็นยังไง หลังจากทำกระบวนการนี้เสร็จนะคะ แล้วถ้าเกิดท่านเลยรู้สึกว่า เอ้ย ฉันยังต้องการตัวช่วยอยู่เนาะ ด้านอารมณ์อะไรอย่างนี้ บุตรก็อยากจะแนะนำเป็น essential oil เกรดบำบัดนะคะ ซึ่ง Release อันนี้ค่ะเป็นตัวที่แบบบุตรใช้แล้วบุตรรู้สึกแบบปลดปล่อยเร็วมากๆเลยนะสมมุติว่าเวลาเรากำลังพีคมากๆอยู่อย่างนี้นะคะหรือว่าเรากำลังคิดลบโกรธอยู่อย่างเงี้ยค่ะเราต้องรีบหยุดปรับทันทีเลยนะคะก็ใช้ Essential Oil Release ได้นะคะหรือว่าจะเป็น Lavender ที่ทำให้รู้สึกผ่อนคลายก็ได้นะคะหยดใส่มือ Activate แล้วก็สูดดมนะคะจากอยู่กับ Essential Oil อยู่กับกลิ่นหายใจเข้าลึกหายใจออกยาว นะคะอาจจะใช้วิธีการนับในใจเพื่อให้ตัวเองนิ่งก็ได้นะคะก็ที่ครูก็สอนมาก็คือหายใจเข้านับในใจห้าหายใจออกนับในใจห้าแบบนี้นะคะจนเรารู้สึกนิ่งค่ะ แล้วเราค่อยๆนะคะเปลี่ยนความเชื่อของตัวเองนะคะยกตัวอย่างค่ะก็คือโรคนอนไม่หลับที่อยู่กับบุตรมาสิบกว่าปีค่ะทุกคนเพราะบุตรพูดตลอดเลยว่าบุตรอะนอนไม่หลับบุตรกลัวการนอนบุตรสุขภาพไม่ดีเพราะว่าบุตรยังนอนไม่หลับอยู่นะคะตรงนี้แหละที่ทำให้บุตรไม่หายสักทีค่ะแล้วพอมีวันหนึ่งที่เพื่อนบุตรเขามาบอกบุตรว่าแบบเฮ้ยบุตรแกฉันรู้แล้วว่าทำไมแกถึงนอนไม่หลับสักทีอะไรเงี้ยค่ะ เพราะแกพูดอยู่นั่นไงเราพูดถึงเรื่องกฎของแรงดึงดูดนะคะเพราะมันก็จะดึงดูดสิ่งนั้นเข้ามาหลังจากนั้นบุตรเลิกพูดเลยค่ะทุกคนแล้วบุตรก็มาเจอ Essential Oil เกรดบำบัดนี้นะคะที่ทำให้บุตรหายจากโรคนอนไม่หลับถาวรเลยค่ะตอนนี้ก็แบบหายไปแล้วนะคะแล้วก็นอนหลับมาดีทุกคืนเป็นเวลาเกือบสองปีแล้วนะคะหลังจากที่เจอ Essential Oil นะคะอันนี้อยากฝากไว้เลยนะคะว่าคำพูดเราความคิดเรามันส่งผลต่อความเชื่อและส่งผลต่ออนาคตของเราค่ะฉะนั้นคุณจะเป็นคนที่ลิขิตชีวิตหรือว่าถูกลิขิตค่ะ อ่าก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะคะถ้าชอบนะคะคุณฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตาม Healthy Living by บุตรค่ะมาคุยกับบุตรได้ที่ ไลน์ แอท โยคะ by บุตรนะคะแล้วพบกันค่ะบ๊ายบาย